เดียวหมดเลย นะครับเฮ้ยกดทีละกล่องดีกว่าเผื่อว่ามันออกกล่องกล่องแรกนะครับจะได้ประหยัดประหยัดคูปองอุ้ยไม่กดซื้อนะเราจะกดเปิดไปทีละอันนี่แหละ นะครับอ้าวอ้าวอ้าว อันเนี้ยคุ้มนะครับ
Been, been, been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่องย่าตาลีบันทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาด กิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบัน หวัดดีครับผมน้อนๆทุกคนก็ในวันนี้นะครับไอ้กดผิดก็ คลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปทำตามคำขอมากกว่านะที่แรกกะว่าจะนอนแล้วแหละตอนนี้ตีสี่กว่าแล้วแต่บังเอิญว่ามันมีข้อความเด้งขึ้นมาก็เออมาทำดีกว่านะครับก็วันนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี หลักณปัจจุบันแต่ว่าไม่ค่อยมาได้เล่นเลยนะสำหรับ ไอ ดี Corona i นะครับที่เราบอกว่าจะมาเล่นนะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นนะไปเล่น ไอ ดี หลักเอ้ยไปเล่น ไอ ดี นู้นเยอะกว่านะแต่ผมจะมามาเล่นจริงจังสักทีแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำตามคำขอนั่นก็คือพี่ครับช่วยทำอ่าเหมือนคลิปร้านค้าพเนจรล่าสุดใน ROV ให้ดูหน่อยผมจะเติมแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้คูปองเท่าไหร่ก็จริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ดูร้านค้าพเนจรใน ROV เท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยใน ไอ ดี หลักมันมีแล้วนะแต่ว่า ไอ ดี รองเนี่ยมันยังไม่มีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยร้านค้าพเนจรเนี่ยมันจะมีของดีอยู่ประมาณชิ้นหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งอ่ะจะเป็นของชิ้นสำรองนะครับแต่ว่าก็จะไม่ดีเหมือนชิ้นแรกนะแต่ณปัจจุบันครับทุกคนดูร้านค้าพเนจรไปถึงขั้นไหนแล้วฮะที่จะมีรางวัล ultimate รางวัล legend รางวัล legend แล้วก็ epic อยู่ในอันเดียวกันฮะคือแบบลดแรกแจกแถมอ่ะก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำเขาเรียกว่าคลิปให้กับน้อง อาร์ ดับเบิลยู อี เอฟ ดับเบิลยู ซี เอฟ เอฟ วี เค แอล นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราต้องใช้คูปองเท่าไหร่ในการสุ่มร้านค้าพเนจรนะครับก็สตาร์ทที่ สามสิบเก้า คูปองปกติถ้าผมจำไม่ผิดสตาร์ทสิบเก้าป่ะวะใช่ปกปกติมันจะเริ่มสิบเก้าคูปองนะครับแต่กิจกรรมนี้ดังอย่างที่คนเห็นว่าของดีมันเยอะมาเลยสตาร์ทที่สามสิบเก้าดังนั้นเนี่ยราคาจบมันน่าจะสูงกว่าปกตินะครับปกติเหมากระดานเนี่ยมันจะตกที่พันกว่าคูปองนะแต่ถ้าเป็นร้านค้าพเนจรเวอร์ชันนี้เนี่ยหมดกระดานกี่คูปองมาดูกันคลิปนี้ผมคาดว่าน่าจะต้องหมดคูปองอย่างแน่นอนนะครับดีสุดในร้านค้าพเนจรอันนี้ก็คือ ultimate นะครับแล้วก็ legend นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมดกระดานใช้คูปองเท่าไหร่และ skin ที่เราได้เนี่ยตีเป็นเงินมูลค่ากี่คูปองนะครับมันคุ้มไหมถ้าว่าเราจะสุ่มเหมากระดานมาดูกันสตาร์ทที่สามสิบเก้าเดี๋ยวผมเอาคูปองปัจจุบันเนี่ยตั้งไว้ก่อนละกันนะครับแล้วก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับอันนี้ผมทำเพื่อน้องคนนั้นเลยนะไหนๆเขาอยากรู้แล้วว่ากิจกรรมนี้มันใช้คูปองเท่าไหร่ก็มาทำให้เลยละกันนะครับเนื่องจาก ไอ ดี หลักมันเอ้ย ไอ ดี เนี้ยมันมีให้ทำนะถ้าเป็น ไอ ดี หลักมันก็สุ่มมามันก็ก็ไม่ได้อะไรครับลูกแก้วห้าลูกอะต่อมาฮะทุกคนปักได้เป็นเอ่อบัตรเปลี่ยนชื่อครับกดมาสามครั้งแล้วนะครั้งที่สี่อะครั้งที่สี่ก็ยังคงเป็นเกลืออยู่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและครั้งต่อไปครั้งที่หกครับ ครั้งที่หกก็ทุกคนยังได้ของเกลือๆอยู่นะตอนนี้นะเหลือช่องแค่นิดเดียวเองครั้งที่เจ็ด <laughs> ได้เป็นหีบเจ้าสงครามครับตอนนี้เนี่ยเหลือช่องที่ยังไม่เปิดอยู่ห้าช่องนะครับซึ่งของดีมันมีอยู่สี่อันของเกลือมีอยู่อันนึงแน่นอนอ่ะคลิปวิดีโอเนี้ยผมว่าเหมากระดานอย่างแน่นอนเลยเรียบร้อยฮะตาม step ทุกคนดูนะของดีมีสี่ชิ้นแล้วมันก็มาออกสี่ชิ้นสุดท้ายด้วยดูมาดูกันว่าต้องใช้เท่าไหร่ผมว่าคูปองที่มีก็ยังไม่พอโอเคฮะเปิดประเดิมมาเนี่ยได้เป็น ultimate เลยนะครับถ้าหากว่าหยิดเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแต่เรามาถึงขั้นนี้เราไม่จำเป็นต้องหยิดฮะเอาให้สุดจะได้รู้ว่าเหมากระดานเท่าไหร่ epic ต่อไปสี่ห้าเก้า ได้เป็น regen ห้าหนึ่งศูนย์ต่อไปสี่เก้าเก้าได้เป็น regen สี่เอ้ยเจ็ดหนึ่งศูนย์ฮะก็มาดูกันว่าได้คร่าวๆอุ้ยของยังไม่เข้าได้คร่าวๆกี่คูปองนะครับก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยตอนแรกเราสตาร์ทกันที่ สามพันสิบเก้า คูปองตอนนี้เหลือ สอง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูปองเราใช้คูปองไปทั้งสิ้นเอาค้างอุ้ยอุ้ยอุ้ย สามพัน เท่าไหร่นะสิบเก้าลบสองเจ็ดหนึ่งใช้คูปองไป สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คูปองนะตอนนี้มันเข้ายังเนี่ยกล่องจดหมายยังไม่เข้าเลยท่านผู้ชมเกลียดว่ะคลิปวิดีโอนี้ใช้คูปองเยอะจัดอะแต่คือว่างอะไม่มีอะไรให้ทำเลยการกักตัวน่าเบื่อนะแต่ผมว่ามันก็ปลอดภัยดีครับช่วยหมอด้วยออกไปข้างนอกถ้าเราไปติดมันก็ลำบากหมออีกนะครับอยู่บ้านโง่ๆก็สามารถช่วยประเทศไทยได้นะเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมอยู่บ้านนะครับการที่คุณเล่นนั่งเล่นเกมอยู่บ้านโง่ๆปัจจุบันเนี่ยมันมีประโยชน์เลยนะเว้ยดีกว่าไปเดินโง่ๆให้ติดเชื้อ แล้วก็ลำบากคนอื่นนะฮะทางที่ดีกักตัวนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาทุกคนดูเวลามันจะพูดแบบมึนๆนะคือง่วงจัดแต่ว่าคอนเทนต์ก็อยากทำง่วงง่วงเอาของก็ยังไม่เข้าผมโดนเกลียนนะทุกคน จี เอ็ม ไม่เกลียนผมว่าผมเสียคูปองไป สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คูปองของไม่เข้าสักชิ้นรอไปครับเอ้ามันเข้ามาในกระเป๋าเลยนี่วะดีนะเปิดเข้ามาในกระเป๋าก่อนถ้าไม่เข้ามาในกระเป๋าก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ในนี้นะโอเคครับเราจะไล่ไปตั้งแต่ epic เลยแล้วกันเอ่อ epic ก็มีให้เลือกมากมายนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับ skin epic ที่แพงที่สุดในนี้อืมก็เดี๋ยวผมดูเป็นอ่าจินน่าแล้วกัน skin epic ที่อ่ามีให้เลือกนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เลยเดี๋ยวผมจะดูราคาจินน่าแล้วกันเป็นหลักอ่าเราใช้คูปองไป สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คูปองนะครับเดี๋ยวเรารับ skin จินน่าก่อน สามเจ็ดห้าปัก โอเคนะครับนะครับนะครับเดี๋ยวเรารับเป็น skin epic ก่อนละกันนะครับในบรรดา skin พวกนี้เนี่ยมันน่าจะเท่ากันหมดแต่ผมจะเลือก skin ที่ผมเล่นละกันอ่าถ้าในนี้เนี่ยผมว่ามันเท่าเปล่าวะฟีนิกซ์นี่เท่าป่ะผมดูแป๊บนึงนะอันนี้ไม่ได้ยื้อเพื่อให้คลิปมันยาวนะเว้ยแต่อยากจะสรุปให้ดูว่าถ้าเราเหมากระดานเนี่ยมันคุ้มไหมโอเคเท่ากันโอเคเท่ากันนะครับงั้นผมขอเลือกเป็นฟีนิกซ์ละกันโอเคกดฟีนิกซ์แล้วก็ยืนยันรับไปฮะอ่าโอเค ต่อมาเป็น Regen ห้าหนึ่งศูนย์ครับห้าหนึ่งศูนย์นี้น่าจะเป็นในส่วนของราคาอยู่แล้วนะ ราคาห้าหนึ่งศูนย์นะผมคิดว่าน่าจะห้าหนึ่งศูนย์น่าจะเป็นราคามันอยู่แล้วนะฮะก็ลบไป ก็เป็นหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดหกสามกดรับเลยแล้วกันก็ใช่ไหมวะห้าหนึ่งสาม ห้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์จริงปะดูเป็น Assassin แล้วกันมูราดเนาะอ่ะห้าหนึ่งศูนย์เนาะครับนี่เซลไฟห้าหนึ่งศูนย์ก็ Regen ห้าหนึ่งศูนย์สามารถเลือกได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นอาดูอิตอ่าซิลมูราดกาแล็กซี่อ่ามาลอดแต่ว่าไม่ต้องแต่ว่าคุณเลือกตัวไหนก็ได้ที่คุณชอบเล่นนะครับคือราคามันคือคือกันหมดเลยผมจะเลือกเป็น นอนก่อนมันนึงโอเคเออและเอาเป็นอะไรดีวะเก๊กก็เล่นบ่อยแวนก็เล่นบ่อยเทนก็เล่นบ่อยซิลไม่ได้เล่นงั้นเอาเป็นแวนละกันนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเล่นแวนบ่อยเพราะมันเล่นง่ายดี stun ยับเลยโอเคเรียบร้อยต่อมาเป็น skin regen เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับล็อบเจ็ดหนึ่งศูนย์ปักก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ก็เลือกก่อนปึกก็ใน rate ราคานี้ก็มีให้เลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยอ่าผมจะเลือกเป็นในบรรดาตัวพวกนี้เนี่ยตัวที่ผมเล่นก็น่าจะมีเป็นอันนี้นะฮะเซเนียลฟลอเรนติโนแล้วไม่เป็นงั้นผมเลือกเป็นอันนี้กันซัมเมอร์แล้วกันนะฮะทุกคนเจ้าเซียนเซ็กซี่ด้วยโอเค นะครับต่อมานะครับสุดท้ายท้ายสุดคือ ultimate นะครับซึ่งสามารถเลือกได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแปด skin ด้วยกันนะครับก็มีแล้วหนึ่ง skin ก็ ultimate จะตกอยู่ที่ราคาเอ่อ ultimate นะตัวนี้ ultimate ถูกจังเลยลิงเก้าร้อยสิบเองแต่ผมรู้สึกว่ามูราดมันจะเท่าไหร่นะนี่นี่นี่ ultimate ultimate คิวเรน หนึ่งพันสองร้อย นี่ ultimate ultimate ลอเรียว หนึ่งพันสองร้อย นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าลบ หนึ่งพันสองร้อย ไปก็ เท่ากับเราได้กำไร สี่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็เป็นอันว่าสรุปเลยนะว่าถ้าเพื่อนๆที่คิดที่จะเหมาเขาเรียกว่าเหมา ร้านค้าพเนจรคุ้มไหมก็มันคุ้มแค่เนี้ยทุกคนคุ้มแค่สี่สิบเจ็ดคูปองแล้วผมคิดว่า skin ultimate เนี่ยบางทีมันลดราคานะครับมันอาจจะถูกกว่า หนึ่งพันสองร้อย อีกนะครับซึ่งมันมีเป็นช่วงของมันอยู่นะแล้วก็ epic บางทีก็ลดราคา legend บางทีก็ลดราคานะครับซึ่งถามว่าคุ้มไหมถ้าหากว่าคุณสุ่มสองทีแล้วออก ultimate สามทีแล้วออก ultimate เนี่ยอาจจะคุ้มนะครับแต่ถ้าเหมากระดานเนี่ยผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ในตัว ultimate ถามว่าผมจะเลือกอะไรใช่ไหมตัวไหนมันไม่สำคัญนะครับมันอยู่ที่ถ้าเราเลือกมาแล้วเนี่ยเราเล่นมันหรือเปล่าดังนั้นผมขอเลือกเป็นไวโอเลตแล้วกันนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างเล่นไวโอเลตบ่อยไวโอเลตเนี่ยเมื่อก่อนเป็นตัว legend นะถ้าผมจำไม่ผิด skin เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนมาเป็น ultimate นะฮะก็ตามนั้นครับใครคิดจะเหมาร้านค้าพเนจรก็ลองดูนะครับแต่ถ้าใครอยากสุ่มเพื่อแบบลองเชิงเนี่ยสัก สองสาม ทีก็ลองได้นะครับก็โอเคมาทำคลิปให้แล้วนะครับสำหรับน้อง R W E F R W F S J H F V S K L นะครับถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างถ้าผมเห็นว่ามันเด้งมาแล้วผมสามารถทำได้เนี่ยผมจะมาจัดให้เลยนะครับคูปองผมค่อนข้างเหลือเฟือเลยผมก็อยากจะมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับคลิปนี้อาจจะเบอร์เบอร์หน่อยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยหรือว่าอาจจะ entertain ไม่สุดนะครับขอโทษด้วยละกันเพราะว่าง่วงจริงๆอ่ะ เออคูปองอยู่สองร้อยกว่าผมก็ไม่อยากจะปิดคลิปไปเงียบๆนะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยกดทีเดียวมันเลยนะครับเฮ้ยกดทีละกล่องดีกว่าเผื่อว่ามันออกกล่องกล่องแรกนะครับจะได้ประหยัดประหยัดคูปองอุ้ยไม่กดซื้อนะเราจะกดเปิดไปทีละอันนี่แหละ นะครับอ้าวอ้าวอ้าว อันเนี้ยคุ้มนะครับ skin ซานิสอ่า skin ซานิส Garena World สองพันสิบเก้า ซึ่งสวยมากๆแล้วนะ skin เนี้ยผมได้มันมาในราคา สามสิบ คูปองครับท่านผู้ชมก็โอกาสการออกอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คนมันดวงดีอะครับก็คลิปวิดีโอนี้ปิดคลิปไปอย่างค่อนข้างโอเคนะดีเลยส่วนเอลซู skin เนี้ยนะเออไหนๆก็มาแล้วนะคูปองเหลือสองร้อยเจ็ดสิบมาลองเล่นๆดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยน BlueStacks ก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะคลิปนี้เลยเป็นคลิปแบบรีมิกเลยแล้วกัน mix หลายๆกล่องหลายๆหลายๆการสุ่มคนกันเองครับคิดอะไรเยอะเนาะผมอยากถ่ายอะไรผมก็ถ่ายคุณมีสิทธิ์ดูคุณก็ดูไปดีคนดูคุณจะบ่นอะไรคุณจะบ่นว่าผมทำคลิปจับฉ่ายใช่ไหมล่ะ <laughs> จับฉ่ายอยู่แล้วว่าถ่ายวันลงวันถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มีคลิปลงแหมโอเคทุกคนมาแล้วว่าอยู่ใน ไอ ดี เขาเรียกว่า ไอ ดี นี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันคือที่อยากจะสุ่มไอกิจกรรมเอลซูไม่ใช่อะไรนะเว้ยเพราะว่าติดใจอยู่ตอนที่เราเปิดใน ไอ ดี ตัวเองแล้วมันได้ง่ายนะครับลองมาดูกันว่าใน ไอ ดี นี้จะออกหรือเปล่านะครับเราเหลือเศษเศษเดนคูปองอยู่ไอเศษเศษเดนคูปองอยู่นิดนึงนะฮะก็มาลองดูกันครับเผื่อมันจะออกนะฮะอ่ะเอลซูมีเศษคูปองอยู่สองร้อยสี่สิบเอ็ดคูปองฮะมาลองดูกันก็มันให้เลือกของที่เราจะของที่เราอยากได้นะครับผมก็จะเลือกเป็นลิงแล้วก็ตัวที่ผมคิดว่าผมจะเล่นนะก็จะมีอันนี้แล้วก็แรดละกันเอ้ยเออแรดละกันนะครับมาเราจะไม่กดเพิ่มโอกาสเลยนะกดสุ่มทีละสามสิบเก้านี่แหละเหมือนเดิมปักได้เป็นคัมภีร์ปักได้เป็นชิ้นส่วนอะปัก ได้เป็นคัมภีร์ทุกคนได้อะไรได้อะไรได้เป็นชิ้นส่วนฮะได้อะไรได้เป็นชิ้นส่วนได้ครั้งสุดท้ายท้ายสุดครับแล้วเราก็จะปิดคลิปไปอย่างเดียวดายเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องแก้เคล็ดโดยการใส่เอลซูมาสามตัวอ่าปัก เรียบร้อยครับทุกคนคือมันก็ไม่ได้ดวงดีกันหมดนี่ว่าโอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับจบๆรักทุกคนนะครับบาย